วิวซีวิวซี
ปรากฏว่า
อันนี้เคยคุยคนเดียวไว้นะคะว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยพูดคนเดียวว่าจะได้ไปเที่ยวแบบนี้นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะลงนี่มันชั้นไหน
นี่นี่ใช่
โอ้แสงสวยมากมาก มีความรู้สึกเหมือนแบบอุโมงค์เนี่ยแบบของ มนุษย์ต่างดาว
คนเดินหน้ามนุษย์ต่างดาวเลย
อะไรแล้วก็เดิน เคยดูหนังเรื่องแมทริกป่ะ
ใช่ใช่เหมือนนะ
จะเปิดประตูไหนดี
ใช่
ประตูนี้มันเป็นระหว่างกลาง
รู้สึกเราจะหา
We going to the room seven oh four ตอนนี้ก็ ทานครัวเขากะลานะคะฝีมือของ พี่ไก่นะคะ
แม่ครัวจำเป็น
เดี๋ยวขอทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาวิจารณ์ว่าอร่อยแค่ไหน <laughs> มีวิจารณ์ด้วย <laughs> เหมือนร้านเหมือนอาหารจริงๆไอ้ไลลี่มาเป็นคนทานอาหารสิทำหน้าอร่อย
เรื่องสดจริงไม่จริงไม่รู้นะเพราะเราซื้อริมทะเลมันก็ได้ยังไงเราซื้อไม่เดียว
ไลลี่มาชิมสิแล้วทำหน้าอร่อยเหมือนในร้านอาหาร อร่อยไหมคะ อร่อยมาก
จิ้มดี
น้ำจิ้มดี
ที่กล่องเมื่อกี้อยู่ในรถ
ปล่อยปล่อยมัน ไม่อยู่ในสายตา
มันเริ่มออก
ไม่ก็ผูกทิ้งยังไม่ได้ทิ้งใช่ไหม
ลืมเมื่อกี้
นี่ไงฮะเนี่ยถือ
อ๋อถือมาแล้ว
นั่นก็เดี๋ยวผูกทิ้งไปเลย
ไม่อยากจะนั่งคิดเลยเพราะ มันเหมือนมัน มันอยู่กับโลกความเป็นจริงมันมันทำตัวไม่ถูก
สวนกัน
ก็ดีก็เรา
ใช่ เรา
เรามาด้วยอะไรก็ได้
เหมือนกับ มันเหมือนกับ มันคิดเลยเต็มแล้วคุยกับคนอื่นไม่รู้เรื่องมองนั้นแหละ
อย่างที่จะด่ากับพี่พี่หนุ่ยอ่ะก็คือเรา
สวนทาง
เราเข้าใจเราเข้าใจว่าบอกพี่
มันแต่ว่ามัน
ไอ้นี่นะ
ปล่อยมันไปแล้ว
คือพอเรา
ไม่ก็คือคือ
โล่งแล้วก็บอกว่า
คือเราเรื่องไหม ว่า
นี่คือความรู้สึก
สิ่งที่เราเข้าใจเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องแสดงออกทั้งหมดถูกไหมฮะ
แต่
นึกออกไหมหมายความว่าเอ้ยเราเราอาจจะ
ทำไมเราเป็น
สัมผัสบางเรื่องเราก็แต่เราไม่ไม่จำเป็นที่ว่าถ้าไปเจอคนอื่นที่เป็นคนนอกแล้วเราจำเป็นจะต้องให้เขาเข้ามาเห็นว่าแปลกเฮ้ยเรื่องนี้ตื่นเต้นเฮ้ยเรื่องนี้พอนานๆเข้าคุณจะรู้ว่า อ๋ออย่างนี้อีกแล้วเหรอเอาไปสร้างอีกแล้วเหรออ๋อเดี๋ยวโผล่มาอีกแล้วเหรออ๋อไอ้เรื่องไหม
แรกๆก็เป็นกันนะครับพอมันเหมือนกับปล่อยปล่อยได้อะแล้วตอนนั้นผมมี โอ้ยมันสติแบบมันเงียบอะ เงียบมันมีสติที่อยู่บ้านอยู่ในห้องเฉยๆอะประมาณเดือนหนึ่งที่ผมไม่ทำอะไรเลย มันเส้นแล้วอ่านขาดเลยแต่ว่าหลังจากนั้นมาพออะไรข้างนอกมา <laughs> เหมือนเดิม
คือคือมันต้องอีกหน่อยต้องอ๋อเหรออ๋อเหรอมาแล้วเหรอเออเรื่องไหมคือคือคุณจะทำได้อย่างเดียวคนนี้คือการปล่อยวางคุณจะไปยึดให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคุณจะทุกข์เพราะอะไร มันจะเป็นตามสถานการณ์ของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะจะทำได้คือต้อง ปล่อยวางในสิ่งที่เราประสบเรื่องไหมอ๋ออ๋อวันนี้เรื่องไหมอ๋อวันนี้เจอในการในตลาดอ๋อถอยหลังแล้วเหรอคือแค่นั้นเองแล้วก็ทิ้งไปคำว่าทิ้งไปก็คือว่าอย่าลืมว่าเราอาจจะ เป็นอะไรที่มันไม่มันจะเขาเรียกว่าเนี่ย ข้างหน้าอย่างที่บอกว่าคณะของเราเนี่ย ปกติก็ก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรก็จะเจอ
แต่นี่ดีขึ้นเลยนะตอนแรกมาแย่มากนะตอนที่ผมเห็นลงจากรถมาผมยังมองผมลุงแก เยอะเหมือนกันนะเนี่ยอะไรเงี้ยเราจะเห็นเลยพอลุงแกลงจากรถมาเนี่ยปลามันโดดจากรถออกมาเลยนะ โดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัวเบลอเลยแต่มัน
เราทำไว้เราไม่รู้ภพไหนชาติไหนเราจำไม่ได้ แต่ว่าเขาจำได้นะแล้วก็เขาก็มาทวงถามอยากให้เราไม่สบายเจ็บปวด เหมือนกับที่เขาเคยเป็น เราจำไม่ได้ไม่เป็นไร นะแต่ว่าเราจะบอกเขาในวันนี้ว่าเราขอโทษเรารู้สึกผิดเราจำไม่ได้แต่ว่า เราจะจะตั้งใจส่งบุญให้เขานะคุณพ่อหลับตานะว่าตามนะ
ใส่รถนะเสร็จปุ๊บผมก็วางไว้นะเป็นรถกระบะ
สบายนะ ทำสบายๆนิ่งๆเลยนะ
ใช่ไหมแล้วผมก็อุ้มอย่างเงี้ยมือก็
ปล่อยจิตให้นิ่งๆหลับตา
หัวใจอยู่อย่างเงี้ย
ไม่ต้องคิดอะไร
โอ้ไม่ได้เจตนาคือคือ
เดี๋ยวมันจะไหลเข้าไปในตัวเลยนะ
ครับ
มันมันกลัวมันไม่รู้จะไปไหนก็เกาะสิ่งสุดท้ายที่ที่เกาะมันอยู่
อ่า
ไม่ไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเรา คือคือคือเหมือนเหมือนเด็กอะเรากอดเพราะว่าคือคนต่อไปเราก็ยังไม่รู้เรื่อง นะเราเรามีเมตตาเราก็เรียกว่าคุณพ่อก็ไม่ได้เดือดร้อนอยู่หลายวันเพราะที่เราก็มากันคุณลูกก็พามา ถ้าไปโรงพยาบาลไปอะไรเราก็รักษาแต่คุณแม่ดิฉันที่เป็นเป็นหมอสูคือหมอสูคือฝึกว่าลูกเราคือไม่ใช่ทำแท้งแต่ว่าคือเขาก็ต้องตายเขาตายไปแล้วเขาก็ไม่มีที่ไปเขามาเกาะ คนที่เขาดูแลเขาก็บอกว่าขอเกาะตรงนี้ถึงเวลามาประตู เพราะว่าไม่รู้จะไปไหน ตกใจหนาวกลัว ก็เกาะที่เรา
เขาเรียกว่าเป็นมันแต่ติดง่ายเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาเขาไม่มีเกาะขึ้นมาแล้วโยนบนพื้นดินเนี่ยมันเป็นแบบเป็นร้อยตัวแล้วให้มันดิ้นตายอ่ะ
ให้มันดิ้นซ่า
ใช่ไหมนึกออกไหมมันทรมานนะ
ๆเออเออขาดใจขาดใจขาดใจตอนนั้น
ใช่ไหมเออเนี่ยเพราะมันมันดิ้นตั้งแต่ตั้งแต่ตอนที่แกลงจากรถมาแล้วผมไปยืนมองผมยังเฮ้ยตัวอะไรวะวันนี้ตัวอะไรวะอะไรเงี้ย
เหรอ เพราะคุณลงไปรับ เพราะว่าคุณลงไปรับเออใช่ใช่ลงไปรับ
เออตัวอะไร ขนาดยืนอยู่ในลิฟต์อ่ะมองในกระจกยังเห็นมันโดดอยู่เลย
ขึ้นมาก็น่าเครียด
ผมก็ยังว่าเออ
อุ๊ยไม่อยากบอกเลยว่าแกะกล่องไม่เป็น
ลุงคนนี้แกอะไร
แกะอีท่าไหนไม่เคยเอง
นะคะก็เดี๋ยวจะกินเค้กนะคะ เค้กเนื่องในโอกาสอะไรคะ
เค้กเนื่องในวันเกิด
ครบรอบหนึ่ง
วัน
ไม่
เดือน
เกิดเว็บวันเกิดเว็บ
แบบว่าเห็นเท่านี้ได้ไหมอ่ะ
ก็ก็คือนี่ก็คือว่าเป็นเค้ก ใช้ได้สามสามอย่างเลยก็คือ
เค้ก ใช้ได้สามอย่างใช่ไหมคะ
ครบรอบหนึ่งเดือนของ
คือ
ไม่ต้องคุ้ม
เว็บไซต์ อืมคุ้มมากเลย
คุ้มคุ้มมาก
ครบรอบหนึ่งเดือนเว็บไซต์
คุ้มค่าทุกนาที
แล้วก็ครบรอบวันเกิดครบรอบกี่กี่ฝนกี่หนาวนะไร
สิบแปดฝนเหรอ
สิบเก้า
ย่างเข้าเท่าไหร่ละ
สิบเก้า
เก้าสิบเก้า
กำลังจะสิบเก้าค่ะ
สิบเก้าแล้วย่างเข้าสิบเก้าของของไลลี่แล้วแล้วก็เดือนหน้าพอดีจะย่างเข้า
ไลลี่สิบเก้า สันโดษ
มีแม็ก
เท่าไหร่ของ
สามเอ็ดค่ะสามเอ็ด
ใช่
สามสิบเอ็ดนะของน้องจอยสันโดษก็เลย
อะไร ค่ะก็คือเค้กก้อนนี้สาม
ก็ก็เลยนี่รวมกันเลยนะสามงานเป็นเป็นก้อนเดียว
สามวันละ
แล้วพี่โสภาเกิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิเศษ
เดือนไหนพี่โสภา
เดี๋ยว
คะ
พี่โสภาเกิดเดือนไหนคะ
โอ้ยไม่ได้สิโอ้โหเล่นออกช่องเจ็ดสี
แต่
วันวันเกิดพี่ยังไม่มีอย่างนี้นะ
ทีวีเพื่อคุณด้วย โอ้ยวันเกิดเราก็ยังไม่เคยมี
อ๋อ
ใช่ไหมเนี่ย
เลยใช่
โอ้ยสตรอเบอรี่มาก
ไม่จะได้ฉลองต่อซะเลยเนี่ย
โอ้ย
โชะ
อีด
ขอถ่ายหน่อยสิ
เอาไม่คิดจะอะไรให้นั่นเลยเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
น่ารักจังเลยอ่ะเป็นรูปหมู
พี่เลือกเองนะเนี่ยใช้ได้ไหมใช้ได้ไหมเข้าเข้ากันไหม
กำลังเห่อ
อิงชี่ชอบพิกเลตมากอ่ะอิง
เพราะว่าพอดีเนี่ย
อิงชี่ชอบพิกเลต
อ๋อพิกเลต
อันนี้เป็นรูปอะไร
พิกเลต
พิกเลตของอิง
อืม
อ่า
มีอิงด้วย
รูปหมูใช่ไหม
ได้
พอดีเห็นเห็นจอยนึกถึง
อีก
แล้วก็ <laughs> เห็นไลลี่
ได้ไม่ไม่ไม่ถึงแล้วค่ะ
ไลลี่สีต้องแบบเด็กๆต้องแบบนี้นะ
พี่ก็บอกว่าเห็นพิกเลตแล้วคิดถึงจอย
อืมคล้ายๆกันโอเค
กลมมน
อ่าเดี๋ยวเรามีเทียนด้วย
เดี๋ยวช่วยกัน
ไอ้ถึงบอกไง
เค้กวัน
เธอมานั่งตรงนี้จะได้
อร่อยไหม
ไม่เขาเขาเล่นกล้องตัวเองค่ะ
ชิมแล้วเหรอ
อ่าถ่ายกล้องตัวเอง
ถ่ายกล้องตัวเอง
อีเค้กวันเกิดของ
เปิดยังไงเนี่ยไม้เปิดของ
โอเค
วันเกิด
เลยทุกคนเลยต้องนั่งลงเลย
เค้กวัน เค้กวันเกิดของ
ทำไมไม่เอามาซูมตรงนี้อ่ะ
เนี่ยดีแล้ว
ก็ไม่แค่นี้ไงไม่ไม่ได้
ได้ได้
เอามันมันไม่ขึ้น
จะได้เห็นได้เห็นสองคนไง
ไม้เปิดเปิดกล้องไม้เปิดกล้องเปิดกล้อง
เอาหน่วยนั่งจะได้เข้ากล้องเร็วเร็วเข้าเดี๋ยวเป็นสัญญาณ
มาแล้วพี่การผ่านมาพี่การผ่านมา
เดี๋ยวตัดได้
พี่สุดใจนั่งขอบฉากได้ไหมคะ
อ่าพี่จำ
เอาหรือยังคะเนี่ย
ไหนคะ
ปิดไฟไหมหรือไง
ไป
อ่ะปิดไฟ
ปิดไฟ
พี่สุดใจขยับขยับมาข้างหน้าดิเออเออนั่นแหละพอดีอ่ะ
ได้
แล้วเค้กแต่งงานให้ด้วยนะ
พอเหอะพอเหอะพอเหอะพอละ
อ่าอย่างนี้เนี่ย สวยมากเลย
ยังไม่เป่ายังไม่ร้องวัน Happy birthday to
Happy birthday
ดู
you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Ufo Kaokala ไอเรียนจอยโลยกันสองคน
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่ากันทำท่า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 
คิส
หนึ่งสอง เย้
คิสคิสคิส
ตัดคลิปได้ดีมากเป็นไฟดับไปเลย มันก็เราตัดเค้กวันเกิดให้นะคะ
อ่ะตัดเค้กยัง
ตัดอ้าวคนตัดเค้กค่ะ
อ่ารอนี่ไงก็ต้องมีคนตัดเค้กคนหนึ่งไงอ่า
อ่ะไลตัดพี่จะถ่าย
อ่ามาละ
คู่ไปเลยก็ได้
โอ๊ยตอนตัดไม่ต้องถ่าย
กัน
ไม่เอา
เลย
เดี๋ยวเขาตัด
อ่ะ
เอาเขารู้
แบบนี้ดีกว่า
ทำไมตัดอย่างนั้นน่ะ
ชอบ
เดี๋ยวพิกเลตมันแย่งกัน
อ๋อน่าเกลียด
อ๋อเขากลัวพิกเลต
กลัวพิงเลดกลัว
ตัวเองอย่า
แย่ง
พิงเลด
เลือน
งั้นจับเขาตั้งคู่กันก่อน
เออ
มันอยู่ด้วยกัน
แต่เมื่อกี้ตลกมากเลยพอพอเอาเทียน
เอาอย่างนี้แหละ เดี๋ยว
จิ้มลงไปพี่เล็กก็กระโดด
พี่ว่าพี่จะเอาพิงเลดใส่ปากตัวหนึ่งดีไหม
กา
ไม่ได้ต้องใส่คู่
กัดแล้วดังกรุบเลย
ไม่เอา
ถ้าไม่เกรงใจน้ำหนักก็โอเคอะ
ไม่เกรงใจเนาะ
เวฟลง
ไม่นี่เธอใต้สองคนให้เขาไขว้มือกันแล้วก็กินเด็กๆคู่รักคู่รส
ค่ะ
เราเป็นฝาแฝดนรกจริงๆเลยนะ
มันต้องใช้ได้มันเริ่มมันเริ่มเข้าไปในช่องรู
อยากจะกินตรงฝั่งนี้จังเลย
ห้าม
ทางไหน
อืมของนี้เขาไม่ตัดวันเนี้ย
ไว้อะไร
ว่ามันเป็นวานิลามันคงจะอร่อยมากนะ ว่าไหม